เริ่ม เริ่มแล้วนะ อุ้ยแม่ร่วง อันนี้อยู่อยู่ที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้มาที่อุดร ก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะ แป๊บนึงขอสลับกล้องหน่อย อ่า โอเค ใครที่โชคดีจะได้เป็นเหรียญทองคำเหรียญนี้นะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หนึ่งบาทกว่าๆนะ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด กรัมแม่ค้าจำไม่ได้นะคะ ตอกคำว่าพิเศษอาจจะไม่ชัดนะ ต้องขออภัย ตอกคำว่าพิเศษซ้ายขวาและด้านหลังจะเป็นหลังเงาแบบนี้ ตอกถุงรวย ตอกเลขโค้ดเลขหนึ่ง เพราะว่าสร้างเหรียญเดียวให้กับผู้โชคดีโดยเฉพาะ ให้ดูแล้วนะ โอเค ขออนุญาตวางนะคะ หลังจากนี้จะขออนุญาตหมุนวงล้อเพื่อสุ่มหมายเลข หมุนวงล้อเพื่อสุ่มหมายเลขนะจ๊ะ เอามา ขอยืมโทรศัพท์หน่อยค่ะ ตามนี้นะ อันไหนวะเนี่ย อยู่ไหน number นี้นะ ไปที่ restart ไปที่ setting ก่อนทุกคน รายการที่ หกสิบหก จะมีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ เลขโค้ดนะคะ แม่ค้าจะใส่ไปเลย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ หมายเลข โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง restart
อย่าเพิ่งหมุน
พร้อมแล้วนะ
อย่าเพิ่งหมุน บอกบอกกติกาก่อนว่าอะไร
พร้อมหรือยัง ก็บอกไปแล้วไง
ไม่ใช่ ถ้าใครหมุนน่ะหมุนถ้ายังเลขตัวนั้นน่ะยังอยู่ในรังก็รอจนเลขนั้นจะออก
อ่าใช่ คือเลขนี้นะคะ จะเป็นเลขหลักเลย จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ จนกว่าจะมีเจ้าของมายืนยัน
จะเจอเลขตัวนี้
จนกว่าจะเจอหมายเลขนี้นะคะ ทิ้งระยะเวลาไปเลย จนกว่าจะมี จะมีเจ้าของ
ไม่ใช่
มีหลักฐาน มีคลิปวิดีโอชัดเจนว่า เออ ได้เลขตรงกับที่เราหมุนวันนี้ โอเค พร้อม
ก็คือเลขนี้เลขเดียวสิบนี้สิบ
เลขนี้เลขเดียวนะ แม่ค้าจะพลอยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเลขอื่นนะคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเลขอื่น เพราะฉะนั้นทุกคน สามร้อยสิบเอ็ด คนดูตรงนี้เป็นพยานให้นะว่าวันนี้ออกหมายเลขอะไรนะคะ แล้วรบกวนช่วยแชร์คลิปวิดีโอไลฟ์นี้ไปด้วยนะจ๊ะ สาม สอง หนึ่ง ขออนุญาตกดหมุนค่ะ เอาละ เอาละ จะได้หมายเลข จะได้หมายเลข หมายเลข ยี่สิบแปด โอ้ย หมายเลข ยี่สิบแปด เอาทุกคนแคปไปด้วยนะคะ ใครจะเอาไปโพสต์ได้โพสต์ หรือใครจะแชร์ไลฟ์นี้ได้แชร์ หมายเลขที่ออกนะ เป็นเอกฉันท์นะคะ
เลขโค้ด
เลขโค้ด สองแปด เลขโค้ด สองแปด รายการที่ หกสิบหก เนื้อชนวน ขอบ หนึ่งหกแปด ใครที่ถือครองหมายเลขโค้ด สองแปด คุณจะได้รับเหรียญนี้นะคะ เป็นเนื้อทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังเงา ได้รับไปเลยฟรีๆนะ สำหรับอ่ะเฮียปานบอกวาวุ่นเลยทีนี้ แม่ค้าก็วาวุ่นเหมือนกัน เลขโค้ดนี้นะคะ เลขโค้ดนี้เลขเดียวขอยึดตามหมายเลขนี้หมายเลข สองแปด
จนกว่าจะเจอหมายเลขนี้
จนกว่าจะเจอหมายเลขนี้อ่ะพี่โคราชาบอกจะลงยาขาวใช่ค่ะ ถ้า รายการนี้นะรายการที่หกสิบหกเนื้อชนวนเลขโค้ดหนึ่งหกแปดเนี่ยถ้าลงด้วยแปดจะลงยาขาวถ้าลงด้วยเก้าจะลงยาแดงและเลขโค้ดที่เราได้ เลขโค้ดสองแปด เป็นยาขาวชัวร์ใช่ค่ะจะลงยาขาวยินดีล่วงหน้ากับคนที่จะได้รับเหรียญทองคำนี้นะคะคืออะไรครับ
ไปย้อนคลิปดูเอา
ไปย้อนดูไลฟ์นะคะไปย้อนดูไลฟ์เอานะพี่กบพี่กบจ๋าลงท้ายแปดยาขาวใช่ตามนี้นะคะทุกคนจ๋า ผิดไปสองหลัก <laughs> มิกกี้บอกผิดไปสองหลักตามหาตามหาตัวพิเศษลงยาขาวซะด้วยใช่ค่ะ เอาละไปตามหากันนะว่ารายการที่หกสิบหกเลขโค้ดสองแปดอยู่ที่ใครไปหาก่อนพี่โคบอกไปหาก่อน พี่โคบอกไปหาก่อน โอเคตามนี้นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวแม่ค้าจะอาจจะปักหมุดไลฟ์นี้ไว้ไม่ปักได้ใช่ไหมไลฟ์อ่าเดี๋ยวจะปักหมุดไลฟ์นี้ไว้นะคะเราจะรอจนกว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของจริงๆเชื่อว่าต้องมีเจ้าของสักคนแหละ ที่ที่เหมาะสมที่จะได้รับเหรียญนี้นะคะสองแปดสองแปดเป็นเหตุแน่นอนต่อไป ตัวผู้สร้างเองตัวแม่ค้าเองยังอยาก